สถาปัตยกรรมอันน่ะต้องใช้หลักการใช้แต่อารมณ์อย่างเดียวไม่ได้แต่ใช้หลักการอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องใช้อารมณ์ด้วยเพราะว่าไม่งั้นก็ออกมาก็จะเป็นเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยถ้ามีแต่หลักการ
อื มใช่ เอออยากทราบว่าพี่รันรู้จักเออเกี่ยวกับพวกสถาปัตยกรรมได้อย่างไรเหรอคะ
มันต้องย้อนนะย้อนกลับไป สมัยพี่จบมสามเลย
ไกล
ทนฟังได้ใช่ไหม
ได้ค่ะเอาเอาเลยเอาเลย
<laughs> ก็ประมาณว่า คือพี่จบมสามใช่ไหมเมื่อก่อนมันก็แนะแนวมันมันไม่เต็มที่เหมือนสมัยนี้หรอกใช่ปะ ก็ ไม่อยากเรียนเหมือนคนอื่น ไม่อยากเรียนเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้จักหรอกว่าสถาปัตยกรรมจริงๆแล้วมันคืออะไร
อืม
ก็เริ่มต้นก็คืออ่ะเด็กแถวนี้ก็เรียนช่างยนต์ช่างไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแหละเด็กช่างอ่ะในสมัย ก็มีเพื่อนพี่คนนึง เฮ้ยไปสอบกันดีกว่าไปเรียน อ่าสถาปัตยกรรมพี่ก็ถามมันคืออะไรวะสถาปัตยกรรมใช่ไหมไม่รู้จักผมก็วาดวาดเขียนเขียนประมาณนี้แหละ เอออ่ะพี่ก็ตั้งแต่นั้นมาพี่ก็ เริ่มจะรู้จักคำว่าสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมก็ช่วงช่วงนั้นแหละก็ไปเรียนไปสอบ สอบอ่ะเขาวาดวาดเขียนเขียนคิดว่ามันคงแบบ ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะอืมก็ประมาณนี้พอเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็อ๋อเริ่มเรียนรู้มากขึ้นว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับการก่อสร้างนะไม่ใช่วาดรูปอย่างเดียวอะไรเงี้ย ประมาณนั้น
ได้ค่ะแล้วแบบว่าอยากทราบว่า Hoheho Studio เนี้ยแบบมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอะคะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอ
อืม
ก็มันเกิดขึ้นกึ่งๆเหมือนจะตั้งใจและไม่ตั้งใจ มันเหมือนว่า
อืม
พี่ทำงานประจำบริษัทกับเพื่อนสองคนเพื่อนนี่แหละเพื่อนสมัยเรียน ตั้งแต่ปวชใช่ไหม ก็ ไปทำงานบริษัทประจำพี่ทำก่อนทำได้ประมาณสักสิบปีแหละ กะว่าจะขึ้นเป็นเจ้าของบริษัทนั้นเลย <laughs> ใช่ไหมแต่ทีนี้เจ้าของเขาไม่ยอมมันก็เขาอิ่มตัวแหละพี่พูดเล่นไอ้ขอเป็นเจ้าของบริษัทอ่ะ
อืม
ก็เหมือนว่าเขาอิ่มตัวแหละเขาก็จะเลิกอ่ะ เออเขาจะเลิกพี่ก็พอเขาจะเลิกก็ทำไงล่ะก็มองหน้ากันสองคนว่าอ่ะ งั้นก็คงต้องออกมาทำเองใช่ไหม ก็เริ่มจูงมือออกมาทำเอง ก็เริ่มนั่นแหละต่อต่อแต่แต่มา ก็ประมาณนี้
อืม
ก็เกิดเป็นหัวยี่โหนั่นแหละ
โอเคค่ะ เราแบบว่ามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิชาชีพสถาปัตยกรรมในปัจจุบันไหมคะแล้วก็แบบพอรู้จักแล้วอะมันจากที่ก่อนที่จะรู้จักหรือว่ารู้จักแล้วมันมีความแตกต่างกันยังไงไหมคะ
ก็ ความแตกต่างเรื่องความแตกต่าง ก็ก่อนรู้จัก ก็คิดว่ามันเป็นแค่แบบเป็นเหมือน วาดรูปอะเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งอะ
อืม
ไปทำงานศิลปะไปแบบสบายๆอะไรเงี้ยแต่พอไปทำจริงๆแล้วอะลง detail ไปแล้วอะใช่ไหมมันก็จะเป็นเหมือน เหมือนกึ่งกึ่ง วิทยาศาสตร์อะ
อืม
คือมันใช้แต่ศิลปะอย่างเดียวไม่ได้อะไรเงี้ย มันต้องมีคำนวณต้อง อยู่ในหลักการอะต้องใช้หลักการใช้แต่อารมณ์อย่างเดียวไม่ได้แต่ใช้หลักการอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องใช้อารมณ์ด้วยเพราะว่าไม่งั้นก็ออกมาก็จะเป็นเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยถ้ามีแต่หลักการ
อืมใช่ อืม
ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็อะไรนะสถาปัตยกรรม
อืม
คิดเห็นอย่างไรในปัจจุบันเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ว่ามันก็พัฒนามาเยอะเลยนะไกลเลยไกลจากที่พี่เริ่มต้นรู้จักมันมากเลย เออ แต่ว่า ถ้าเทียบกันน่ะถ้ามองแบบทั้งโลกอ่ะพี่ว่ามัน มันไปไกลมากแต่ถ้ามองในไทยอ่ะพี่ว่ามันยังแบบ ไปได้ไม่ถึงครึ่งของในโลกเลยอะไรเงี้ย
อืม
ที่พี่สัมผัสนะเออประมาณนั้นแหละ
ค่ะแล้วก็เหมือนแบบอยากฝากอะไรเกี่ยวกับว่าที่สถาปนิกเออแบบพวกหนูไหมคะ
อ๋อ ก็ ก็ขยันแหละพี่ว่า
อืม
ยุคสมัยนี้แม่งขยันน่ะ ขยัน ก็อีโก้น้อยๆหน่อย คือพี่เคยเจอแบบเด็กจบใหม่บางทีมัน
อืม
แรงอ่ะอีโก้เยอะไปหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ช่วงนี้แบบพี่ว่า คู่แข่งเยอะ
อืมใช่
คือทำตัวประนีประนอม soft ๆไว้แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยๆไปเบ่งพลังตอนที่มันเก่งแล้ว นั่นแหละ ประมาณนั้น
ได้ค่ะก็ขอบคุณพี่รันมากๆนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ไหม
ได้
เทคสอง